ฮัลโหล baby วันนี้นะครับเราจะมาตามหารถอีกแล้วนะครับอยู่ตรงที่ คลองเก็บน้ำนะครับอุปกรณ์ของเราวันนี้ก็ตะกร้านะครับ ตะกร้าใบใหญ่เลยไม่รู้จะ เก็บพอหรือเปล่านะครับ โอ้บรรยากาศตรงนี้ น่าค้นหามากครับ คลองน้ำแต่ตอนนี้น้ำไม่มีละ นะครับ โอเคไปกันเลยครับ โอ้ตรงนี้สูงมากครับ จะลงยังไงครับ อ่าดูแถวแถวนี้มีไหมครับ อ่าเจอคันแรกครับ รถอะไรครับ โอ้ รถแม็คโครครับรถแม็คโครบังคับ โอ้สวยมากครับคันนี้ นะครับ ครับได้แล้วหนึ่งคันนะครับ ตามหาต่อ นะครับ อ๋อช่วยดูด้วยนะครับ มีตรงอยู่ตรงไหนโอ้ในน้ำมีไหม โอ้ ไม่เจอครับ อ่าเจออยู่คันนี้ นี่คันหนึ่งครับแม็คโครเหมือนกัน แม็คโครสีฟ้าครับ ครับ มีไหมครับ หืมอะไรอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ เครื่องบินโอ้ปุ๊ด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 ครับ อ่า เห็นเลยครับตรงนี้ ว้ารถแมคโครไม่ใช่ รถอะไรครับ รถดั้มเฮ้ อืมไหนครับฮะตรงนี้ครับ โอ้ รถเกรดดินครับ รถเกรดดินครับเย้ ไปกันครับ อืม อ้าวอะไรครับ อะไรอยู่ตรงนี้ อ้าวยักษ์เขียว โอ้เย่เย่ยักษ์เขียวครับเจอยักษ์เขียวแล้ว ครับมีไหมครับ โอ้ เอ้าเห็นอยู่ตรงนี้ครับ อ่า รถดำสีเหลืองครับเฮ้ ครับโอ้ยกองดิน จะมีรถอยู่ในนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาค้นหาแล้วนะครับ กองดินใหญ่มากเลย อ่า หาในนี้ต่อครับ หืม อะไรครับ โอ้ดาบ ดาบเลเซอร์วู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  เฮ้ได้ดาบด้วยนะครับอืมวันนี้ได้ดาบ เอาไปต่อสู้ หืม อะไรตรงนี้ครับ เอ๊ รถปูน นะครับรถปูนโอ้ โห อืม อ่าเจออะไรครับ โอ้ยเครื่องบินเฮ้ เย่เย่ ดิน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  โอ้ เต็มตะกร้าเลยครับวันนี้โอเคโอเค เอาครับ มาดูกันนะครับเก็บมาได้อะไรมีอะไรบ้างครับวันนี้ โอ้มีดาบครับมีดาบ โอ้ตัวนี้ยักษ์เขียวครับตัวนี้ยักษ์เขียว อันนี้อะไรครับ รถแม็คโครครับตัวนี้รถแม็คโคร อันนี้โอ้รถแม็คโครสีฟ้าครับโอ้ อันนี้ครับรถเกรดดินครับอันนี้รถเกรดดิน อันนี้ครับ โอ้รถขนปูนอ๋อไม่ใช่ รถดั้มนะครับคันนี้รถดั้มโอ้ นี่ครับเครื่องบินบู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 น อันนี้ เฮลิคอปเตอร์ปุ๊ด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 นะครับ อันนี้โอ้ รถขนปูนนะครับโอ้ บูนบูนบูน อ่ะสุดท้ายนะครับมาสำหรับวันนี้ครับที่ได้ครับ รถดั้มครับ บูนบูนบูน โอเควันนี้ก็มืดกันแล้วนะครับต้องได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับกดติดตามช่อง Steel's story ด้วยนะครับ